ขายถือครับเออช่วงนี้มันถือหลายมันขายยาก
อ่ะ อันนี้ เอาบอกพี่น้องมาซื้อกันแหละครับ
มาซื้อเด้อพี่น้องเลยมันถือหลายแล้วเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านข่าวนะครับถนนชัยภูมิบ้านข่าวอำเภอบ้านข่าวจังหวัดชัยภูมิวันนี้เสาร์วันที่4พฤษภาคมครับ2565 ตลาดนัดที่นี้เพิ่นที่มีทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับ แต่ว่าวันพุธนี่บรรยากาศที่คักกับวันเสาร์เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกันนะครับ ว่าสัปดาห์นี้ที่คือคักบ่ห้อยบุญถึงสวัสดียังมื้อเช้าครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าเห็นหน้าหลายนัดเนาะ
พวกผมหยุดผมไปธุระตัวครับผม
อ๋อติดธุระ
ครับ
มื้อนี้เอาอย่างมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อน่ะ
เอา เอางัวสาวมาโคมหนึ่งแล้วกับแม่ลูกโคมหนึ่งครับผม
โอ้งามๆเท่านั้นเด้อมื้อไหนครับ
ครับผมครับ
เอาเอาตัวใดก่อนครับเอาโฟมก่อนบ่
ครับเอาเป็นเอาเป็นแม่ลูกโคมหนึ่งห้องไว้สี่สิบแปดหาร้อยครับ
ลูกเขานี่ลูกแม่
ลูกตัวแม่ครับผม
แม่เขาอยู่ท้ายเนาะท้ายกระบะอ่าเดี๋ยวค่อยไป
ครับอยู่ไทยครับผมเป็นลูกแรก
ลูกแรก ห้อยห้องไว้เท่าไหร่ก็
สี่หมื่นแปดพันหาครับผม
สี่หมื่นแปดพันห้า
ครับคุยราคากันได้
ราคาที่ห้อยบุญถึงเราเปิดเลยครับ เด้อ
ครับผมแล้วก็ตัวสาวนี่สี่สิบเจ็ด
ตัวสาวซี่เกียร
ครับผม ครับผมเปิดไว้ครับราคาคุยกันครับผม
ได้จากเดือนแล้วครับ ตัวสาวนะ
ตัวสาวสิบเอ็ดเดือนกลัวาครับผม
โอ้สิบเอ็ดเอกว่า
ครับผม
หัวหัวสาวเลยครับเด้อ
ครับผมครับต่อรองราคากันได้ครับ แม่ลูกเนี่ยสี่สิบแปดหาร้อยครับผมลูกแรกนะครับดื้อ
ครับ อืม
ครับลูกตัวแม่ครับผมนะ
งามของเราครับ แดงดีแล้วนะเนาะ
ครับสีแดงได้สีพร้อมครับ ลูกแรกได้สดพร้อมครับผม
ครับ ครับห้อยขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์
ครับ ครับ
สองแปดสี่หนึ่งครับผม
ห้อยบุญถึงนะครับเนาะ
ครับผมแมนครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจโทรหาเราด่วนเลยครับ เด้อ
ครับผมครับครับ
เอามันมันห้อย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ ห้อยหวัดดีครับ
ครับผม
วันนี้เอาวัวมาทั้งหมดสี่ตัวเนาะ
ครับครับสี่ตัว
ครับน้องบานดันโค้งมาเนี่ยครับ
ตัวตัว ขาวๆนี่
ก็ไก่กันนี่
แม่ลูกครับ แม่ลูก
แม่ลูกเนาะ
ครับ แม่ลูก
ลูกลูกเขานี่ผู้หรือเมียครับ
ลูกตัวเมียครับ ลูกตัวเมียเนื้อหนังดีลูก
ลูกตัวเมีย อ๋อ
บามัน
จับได้หลายได้หมดนะครับ
แม่ลูกคู่นี่ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าก็สามารถต่อรองได้
ครับผม
ก็ลดได้อยู่ครับเดี๋ยวมาคุยกัน
ครับผม
ตัวแม่นางตัวนี้ครับ
ครับราคา
อ่าหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
ผมเปิดในราคาอยู่ที่
อ๋อ โอ้ ราคาพอฟังหน่อยครับเนาะ
ครับกันยางเด้อซื้อจากมันแข้งขากับพวกกันถอน
แล้วอีนางนวลนั่นแหละครับ
ครับสบายใจดีหมอง
อ่าตัวนั้นตัวผู้ครับตัวผู้
อ๋อบกผูใช่ไหม
อื่นมันจะบ่รับประกันในห้องที่ผม
อ่าครับ
บกผูนี่ว่าไว้เท่า
รับนะครับ
อ่
ไหร่ห้อย
สดดีรับประกันครับ
า สองหมื่นสามพันห้า
กูไปเลี้ยงแล้วครับ มันสดดี
อ๋อห้อยมาจากใส่ครับ
อ๋อด่านของโทษครับ
หางเง่าขาเง่าครับนุ่มกับว่ามีปัญหาอย่างครับนมเข้าดีครับ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยห้อยเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสาม
ให้ไปเสริม
ครับ
ห้าสี่หนึ่งเก้า
อาหารเอา เพราะว่าง่วนผู้เขาเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเอาลวด
แปดสี่ศูนย์
ห้อยอย่างครับ
วัดไปหน้าห่างเพิ่นเอาลวด
ต่อครับ
ห้อยต่อเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรหาเราด่วนนะครับเด้ออ่ะมันหมานได้ห้อยเด้อให้โชคดีครับ
ครับ ครับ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 
นมสองครับ
ห้อยหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เอาหัวมาคมหนึ่งแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกเขานี่ตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ดูผู้ครับ
ตัวผู้
ครับ
อ๋อพ่อเขาทั้งใดครับลูกนะ
โอ้บ้านบ้านนี่แหละครับ
อ๋อพ่อบ้านเนาะ
ครับ
แม่เขานี่ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับห้อย
เป็นลูกสามตัวนี้แหละครับ
ตัวถ้าต่อไปก็ตัวที่สี่เนาะ
ครับ
ผมนี่แม่ลูกห้อยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าราคาเปิดเนาะ
ครับ
ก็ต่อรองได้
ตัวรองได้
ขอเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์หกสอง
ครับ
เก้าเก้าศูนย์
ครับ
หกแปดหนึ่งสอง
ห้อยอย่างครับ
ห้อยสองล้อครับ
มาจากเกษตรสมบูรณ์
ครับ
ให้มันหมานในห้อยเด้อให้โซกๆครับ
ครับครับ ครับ
อะเดี๋ยวผมขอวนเมืองโตเขาก่อน
ครับครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราห้อยสวัสดีครับ
ครับผม
เอาหัวมาโคมหนึ่งเนาะ
ครับ
ลูกลูกเขานี่ผู้หรือแม่ครับ
ไม่ไม่ใช่แม่ลูกกับงัวสาวทั้งคู่เลยครับ
ออกมาสารทั้งคู่เนาะ
ครับ
เอาเอาตัวนี้ก่อน ตัวที่ข้างหน้าเขานี่ ข้างหน้าเขานี่ได้กี่เดือนแล้วครับนะ
ร้อย วัวมันปีกว่าๆนี่แหละครับ
อ๋อ ยังเป็นหัวสาว
ประมาณแปดเดือนอะไรอยู่
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ห้อย
ว่าไว้สี่สิบหกครับ
สี่สิบหก
ครับ อืม
นี่คือราคาเปิดเนาะต่อต่อรองได้
ครับราคาเปิดต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ลดครับลด
ครับผม
ต่อรองได้
พอใจเท่าไรต่อมาเลยครับ
ส่วนตัว อันนี้ของเขานี่เป็นสายหูน้อยแม่นางนะ
ครับไหลโอ้นุ่นมามั่นครับ
ประมาณสาย ส่วนอีหลานี่แหละครับเนี่ยแม่สาวตัวนี้
นี่สี่สิบสองครับ
สี่สอง
บามั่น หัวโล้นธรรมชาติครับราคาต่อรองได้
ราคา โอ้ เขาเนี่ยบ่ได้แต่งเนาะธรรมชาติเลย
ไม่แต่ง ธรรมชาติเลยครับ
แดงดีของเราครับเนี่ยห้อยมาจากใส่ครับ
มาจากมนไทยครับ
โอ้มาจากโคราช ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับห้อย
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดสองศูนย์
ครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
ห้อยอย่างครับ
ชื่อเจ๊กครับ
อ๋อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรหาเราได้อครับ เด้อเรามาจากนนทไทยโคราช ค่อนข้างเบิ่งยากนิดนึงเนาะตลาดที่นี่เพราะว่าเอาไว้ถึงรถ
ครับ ครับครับ
ครับเอาให้มันหมานห้อย แม่ห้อยหวัดดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาหัวมาสองตัวเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นแม่ใหญ่แล้ว
จ้า
แล้วอยากปีแล้วนะแม่โตนะตัวใหญ่นะ
เอ้ามันบ่รู้กันนะจ้ะแต่ว่ามันลูกสามขาท้องนี่แหละจ้ะ
ตอนนี้ท้องแล้ว
ท้องแล้วจ้ะ
เอาพ่อตั้งใดลงให้เขาครับ
ไอ้สวิตเตอร์จ้ะ
ใบหลอดมีอยู่บ่ครับ
จ้ามีจ้ะ
อืมท้องได้อย่างเดือนแล้วก็ครับ
ท้องในสองเดือนกว่าแล้วจ้ะ
สองเดือนกว่า คุณแม่รับประกันทุกจุดเนาะ
จ้า
ขาทกขาถอนมดลูกไหล
จ้า
ครับ อีนางไงนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าจ้ะ
สี่หมื่นห้าคือราคาเปิดมาแม่เนาะ
จ้ะ
ก็สามารถต่อรองได้
จ้ะ
ครับ อันนี้แม่สาวบ่ครับตัวนี้
จ้านี่แม่สาวจ้ะลูก
ตัวนี้แม่สาว
ตัวนี้แม่ ไอ้มันคอมันใบทับ ไอ้ใบใบมันนั่นลูกที่ไว้จ้ะ
ใบยังเหลืออยู่บ่ครับ
บ่จ้ะ
ใบบ่เหลือ อันนี้ลูกที่ไว้ด้วยครับเด้อเดี๋ยวขอเบื้องหน้าเขาเนี่ย
ตัวนี้ก็ทับแล้วจ้ะ
อ๋ออีสาวนี่ก็ไอ้หน้านี่ก็ทับแล้ว
จ้ะตอน
พ่อเอาพ่อใส่ลงให้เขาครับ
ตอนนี้ทับพริกแดงไว้จ้ะ
พริกแดงอ๋อได้อย่างเดือนแล้วครับผ่านรอบ
สองเดือนกว่าจ้ะ
อ๋อผ่านรอบแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สาวเนาะ
จ้ะ
ขอเบอร์ติดต่อนะแม่
ศูนย์แปดแปด
ครับ
สามหกสี่
ครับ
หนึ่งสามศูนย์ห้า
อีหลายนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาที่ผ่าจ้ะ
ห้าสิบห้าต่อรองได้
จ้ะ
ไม่ห้อยมาจะใส่ครับ
มาแต่วังอุดมจ้ะ
วังอุดมเทพสิทธิ์เหรอ
วังอุดมตำบลวังตะเขียอำเภอหนองบัวระเวเขานี่แหละจ้ะ
อ๋ออ๋ออ๋อหนองบัวละเว ให้มันมาได้แม่เด้อให้สุกๆ
จ้ะ
ให้ได้ปล่อยเร็วครับผมเอาขอบคุณมาก
จ้ะ
พ่อวงสวัสดีครับ
ครับ
เอาหัว
แม่นางกับแม่ใหญ่
แม่ใหญ่อ๋อนี่บ่แม่นแม่ลูกเนาะ
บอกครับ
คุณพ่อต้องมายืนพี่มันค่อยได้เห็นหน้าเขาครับ ตลาดแห่งนี้อยากเบิ่งยากเลยเด้อครับ เพราะว่า เอาไว้ถึงรถครับ รถก็จอดติดกันนะพ่อเนาะ
ครับครับ
หาหมองยืนยาก
ครับ
เอาพ่อเอาแม่ใหญ่ก่อน
แม่ใหญ่นี่ตีไว้สามสิบสอง
ตามสองท้องเขาได้อพ่อ
ห้องบ่มีแต่ว่าบ่มีรถ
เอ่อท้องเป่า
เออ
อ๋อพ่อ
เนี่ยเนี่ย
โอ้เอาเอาเอาเพื่อพี่น้องไปไปไปใส่งานเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากเอาไปเลี้ยงก็ได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่บ่ได้ว่า
เออผู้สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อืมเอาไปเอาไปดอมเอาเอาไปดูแลเอาเอาส่วนอีหลาน้อยครับ
นี่ล่ะห้องสองพันสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
ครับ
กะต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
ครับพ่อรับประกันเหรอ
รับประกันมีน้างน้อยก็ได้
ครับ รับประกันเบิด
เมื่อรับเนี่ยครับ
ครับ ขอเบอร์ติดต่อให้พ่อ
ครับ
จำได้บ่เบอร์เจ้าของ
จำไม่ไม่โทษครับครับ
ไอ้เก่งได้พ่อไหมออกบ้านจากหมวงครับมื่อเนี่ย
ออกกี่ที่ครับ
ตีสี่วาดเอาเบอร์พ่อ
มันใจไว้แต่ไหนเหรอ
เออ เอาไว้ให้ถึก
นี่
ศูนย์ยังครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หนึ่งศูนย์หก
ครับ
ห้าสามเก้าหนึ่ง
พอบุง
พอบง
จากแกงคอได้อครับ เด้อ
จากยิงข้อครับ
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อละด่วนครับ
ครับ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 
มาไก่ทำไมพ่อเนาะ
ครับครับ
ลูกเด็กตื่นเศร้าอะเอาเอาให้มันมานะพ่อเด้อ
ครับครับครับ
ครับครับครับห้อยหวัดดีครับ เอาหัวมาซี่ตัวเนาะ
ครับผมครับ
เอามาคู่ตัวนี้ก่อน
ครับ
ตัวข้างตัวข้างหน้าเขานี่ป้าว่าไปเท่าไหร่ห้อยเปิดไปเท่าไหร่
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม
ครับ
ได้จากเดือนแล้วครับ
ว่าก็เจ็ดสองปีแล้วว่า
อ๋อ
อายุ
เพื่อพี่น้องอยากเอาไปไว้ใส่งานใส่การหรือเอาไปคุณเนาะ
ครับ
สามหมื่นสามอะตัวที่สองห้อยตัวใด
ตัวที่สองก็
แม่นางบ่
สองหมื่นสองหมื่นเจ็ด
ตัวตัวตัวไทยหันไทยเขาเนี่ยเนาะ
ครับตัวนี้สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ด
ครับ
ต้นแม่ใหญ่นี่มาเป็นโคมดิครับ ตัวใหญ่ๆนะ
ผมแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกเขานี่ผู้หรือแม่ครับ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้โคมนี่ว่าเท่าไหร่ห้อย
ห้าหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามอะห้อยง่ายเบื้องหน้าเขาเนี่ย
ครับ
ตลาดแห่งนี้มันอยากเบื้องยากนะครับเพื่อนเอาไว้ถึงรถ
ครับแถวแถวนี้ไว้ทั้งรถ
ไว้ถึงรถครับเดี๋ยวเบื้องยากเนี่ยอันนี้คือแม่สาวเนาะตัวนี้คือตัวนี้คือหน้าแม่สาว
นี่นี่ปูปูปูครับ
อ๋อตัวผู้ที่นะ
ครับ
อ๋อตัวผู้
โอ้นี่ยี่สิบเจ็ด
อ๋อยี่สิบเจ็ดตัวผู้ด้วยครับว่างันเบิ้งผิด
ครับ สองหมื่นเจ็ด
ส่วนนี้นี่ก็ลูกผู้เนาะ
ลูกผู้
อ่าอ่าอันนี้คมไง
หาหมื่นสาม
ห้อยมาจากใสครับ
จากด้านคุณทศครับ
โอ้ยังขอโทษ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อหนะครับห้อย
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
สองสามหนึ่งหก
ห้อยอย่างครับ
เสรี
อ๋อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาห้อยเราเด้อครับ เด้อให้มันหมานนะห้อยเด้อ
ครับผมครับ
ให้ได้ปล่อยเร็วๆครับผม
ครับครับ
อะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม
เอาห้อยหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เอาหัวมาสี่ตัว
ครับ
สำหรับเป็นหัวสาวเบิดบ่
เพราะก็สาวสองว่าแม่ลูกหนึง
เอาเอาเอาอีนางแดงหันตัวนี้ก่อนหันหลังให้เฮานะอีนางแดงนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
แม่ลูก แดง ยี่แปดครับยี่แปด
ยี่แปดเอาหนังขาวหันในเฮาได้ครับ
สามสิบสองครับ
อันนี้แม่ลูกบ่หนังขาวนะ
บอมบอมแม่สาวครับเถอะ
แม่สาวเบิดเตีย
ครับ
ทั้งในอีกสองตัวดีครับ
ครับน้องในสองตัว
อะย่างพี่ห้อย
ครับเอามาแล้วแม่ลูกครับแม่ลูกสาวสองตัว
เอาแม่สาวสอง
แม่ลูก แม่หนึ่ง
อันนี้แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับเนี่ยอันนี้แม่ลูกครับเนี่ย
อ๋อลูกกำลังกินนมอยู่ครับเด้อ
ครับลูกกำลังกินนม
มันอยากเบิ่งยากครับ มันก็เลยเบิ่งบอกว่า เนาะเขาเอาไปทั้งรถว่าเท่าไหร่ครับครบน่ะ
เออคนนี้ว่าที่เจ็ดครับเนี่ยที่เจ็ดที่มันเจ็ด
ราคาเปิดราคาเปิดเนาะพ่อห้อย
ครับว่าตัวไปที่เจ็ด
มาจากไสครับ
มาจากหนองมะขาวครับ
อ๋อใกล้ๆดีเนาะ
ครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อนะครับเพื่อพี่น้องทางบ้านจะได้ไปเลี้ยง
ผมรู้จัก ผมจะว่า
ฮะ
ไม่รู้จัก
อะซื้อพ่ออย่างครับพ่ออย่าง
พอพอเย็นครับเย็น
พ่อเขียนอ่าเพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจค่อยไปเบิ่งบ้านน้ำเราด้วยครับ เด้อบ้านเราอยู่หนองบัวขาวเนาะตำบลหยังครับ
ผมชีร้องครับ
ชีร้องอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิแต่ว่าติดทั้งบ้านข่าวเนี่ยเนาะ
ครับ
เข้าง่ายออกง่ายครับบ้านเราอะอะมันมันพ่อห้อย
ครับ
ครับครับห้อยหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
เอางัวมาแม่ลูกนะครับ เนาะ
ครับแม่ลูกลูกแม่พร้อมครับ
แม่ลูก โอ้งัวเขาเนี่ยคือเอิ้นงัวหยังครับนะ
เขาเอิ้นงัวกัดครับ
โอ้
กัดลูกกับกัด
เออ แม่ก็แม่ก็ได้ ลูกก็ได้แม่
ครับ ลูกก็ได้แม่ลูกออกแดงน้อยนึง
ครับ แม่เขานี่จะปีแล้วนะห้อย
แม่มันที่บสามปีแล้วครับ
โอ้ว่าเท่าไหร่ครับ
ลูกแรก
รอลูกแรกว่าเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าครับ
ลูกนี่ผู้หรือแม่ครับห้อย
ตัวแม่ครับ
โอ้ตัวแม่เลยครับ เด้อนะครับสี่หมื่นห้าห้อยรับประกันเนาะ
ครับ ครับผม
รับประกันทุกอย่าง
ต่อได้อยู่ครับสี่หมื่นห้าก็ได้
อันนี้คืออะไรครับ เปิดนะครับเนาะ
ครับ
ครับ ขอเบอร์ติดต่อครับห้อย
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเก้าศูนย์แปด
ห้อยดุลนะครับเนาะ
ครับผม
เราเป็นเจ้าของตลาดเลยครับเด้อ
ครับ
พี่น้องบริษัทสนใจก็โทรมาหาเราลดได้หลายอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆห้อย ให้มันมาให้ได้ปล่อยเร็วๆครับ
ครับครับ ครับผม
แม่ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาหัวแม่ใหญ่มาตัวหนึ่งเนาะ
จ้า
อันนี้แม่เดียว
ไม่เดียวจ้ะ
ท้องเขาตอนนี้เลยครับ
จ้าอันทับมาแล้วจ้ะ
พ่อท่านไหนหลงให้เขาอะแม่
จ้ะ
เอาพ่อท่านไหนหลงให้เขาครับ
พอที่ไว้สองสั่นจ้ะ
ใบมีใบบ่ครับอ๋อมีใบอยู่ได้อย่างเดือนแล้วครับ
นี้ค่ะ
ทับมา
ทับหัวตะทับมันวันที่หนึ่งมี
อ๋อหากระทับหากระทับ
พฤษภานี่จ้ะ
ครับ ยังไม่ได้พอรอบหรอกเนาะแม่เนาะ
จ้ะท่านได้พอรอบจ้ะ
เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่ใหญ่น่ะ
ว่าหกสิบจ้ะ
หกสิบ
จ้ะ
ราคาเปิดนะแม่เนาะก็ต่อรองได้
จ้ะ จ้ะต่อรองได้จ้ะ
ขอเบอร์ติดต่อได้แม่
ศูนย์แปดแปด
ครับ
สามสี่สี่
ครับ
ห้าสี่ห้าศูนย์
แม่อย่างครับ
แม่นุเดียนค่ะ
มาจากภูเขียวนะแม่เนาะ
ค่ะ มาจากภูเขียว
ให้มันหมานได้แม่เด้อให้ได้ปล่อยเร็วๆ
จ้า จ้า
ครับครับเดี๋ยวผมวนมาหน้าเขาก่อน
อืม
พันหูนะแม่เนาะ
จ้า
พันหูครับ
ไปทับพอบามันไว้
ครับทับประมันไว้ เครื่องดำนะครับเด้อเอาห้อยหวัดดีครับ เอางอมาคมหนึ่งเนาะ
เอาอย่างนี้เด้อ
ลูกนี้ลูกผู้
ลูกปูครับ
พ่อพ่อเขานี่คือตัวไหนครับลูกอะ
ซีไว้หนึ่งสองสองครับนี่ครับใบ
อันนี้คือใบอ่าเรามีใบเลยครับเด้อใบของลูกนะครับ
ใบหลอดครบครับ
ได้อย่างเดือนแล้วลูกเขานะครับ
ลูกก็อยู่ได้ว่างสองสามเดือนนี่นะครับ
ท้องกันนี่เขาว่างอยู่เนาะท้องแม่เขาเนาะ
ยังครับ
ท้องแม่เขาทับหรือยังครับตอนนั้น
ยังครับ
อ๋อยังท้องว่างอยู่
เมียยังบ่
ความสูงเขาเท่าใดแม่เนี่ยครับ ได้วัดมาบ่
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่แล้ว
สี่สิบห้าอืมแม่ลูกครบนี่เปิดไว้เท่าใดห้อย
กันราคาเปิดก็เปิดแปดสิบห้านะครับ
เออคือราคาเปิดเนาะ
แต่อยากได้ อยากได้ว่างแปดสิบสองนะครับอยากได้ความอยากได้
อ๋อ เออพี่น้องผู้ใดสนใจค่อยโทรหาเรา ขอเบอร์ติดต่อได้ห้อย
ศูนย์หกห้า
ครับ
สามสามห้า
ครับ
เก้าหกหกศูนย์
ห้อยอย่างครับ
ห้อยบาทครับ
ห้อยบาทด้วยครับ เด้อ
ครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเรา
ครับครับ
ห้อยรับประกันนะครับนะต้องนี้ทุกจุด
ครับ
ท้องว่างอยู่
ประกันทุกอย่างครับ
ครับตอนนี้ท้องว่างอยู่ครับเรื่องละวานะครับเอาพ่อต่อรองกันแล้วเลยครับนะ
ครับครับครับ โจ้มากไปมาก
พ่อปู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาหัวมาตัวหนึงมาน่ะ
เอามาตัวเรื่องราคาถึกๆครับเออช่วงนี้มันถึกหลายมันขายยากเออ
อะ อันนี้ เอาบอกพี่น้องมาซื้อซะละครับ
มาซื้อเด้อพี่น้องเลยมันถึกหลายแล้วเนี่ยซื้อซื้อช่วงไปซื้อช่วงมันถึกกี่ละ
เออ อย่างน้อยไปที่ขึ้นไปที่หาซื้อยากเนาะ
อย่างน้อยก็ได้ขึ้นก็ซื้อถึงไปขายแพงเอาเออ
เออ
เลี้ยงไว้ก็พอเลี้ยง
อีนางนี่พ่อปู่ว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าว่าไว้อ่าว่าใกล้ๆกันเนาะครับว่าว่าสามสิบหกนะครับ
ครับ
ต่อไร
สามสิบหกอันนี้คือราคาเปิดนะพ่อเนาะอืม
ครับ เออราคาเปิดไว้
เอาขอเบอร์ติดต่อพ่อ
เบอร์ติดต่อโอ้ยเบอร์ติดต่อนี่เป็นเบอร์เลยเนาะนี่นะ
บ่ค่อยได้ใส่เลยจำบ่ได้
จำไม่ได้ครับ เบอร์ติดต่อนี่เป็น เบอร์ติดต่อนี่จะเป็นศูนย์หกห้า
ครับ
หกห้าสอง
ครับ
แปดหกสี่สี่
พ่อปุเด้อครับเด้อ
ครับพ่อปูครับมาติดต่อเลย
ครับเดี๋ยววนให้เบื้องหน้าก่อน
อยู่อำเภอเมียงนี่แหละจังหวัดชัยภูมินี่แหละครับ
อ๋อ ครับครับ
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
เราเอางัวมาตัวหนึ่งเด้อครับมื้อน่ะ มันเบิ่งยากเนาะคุณแม่เนาะ ตลาดนี่เพิ่นเอาไปเทิงรถครับลางเที่ยก็จอดรถติดกัน พ่อปูรับประกันเนาะ
ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับเอาพี่น้องเอ้ยฟังมาซื้อครับถึกๆอะ
ครับ ว่าประกันได้ท่องนะว่าว่าเดี๋ยวว่าเห็น ขาทกขาทอนนี่ลูกคางลูกแขวนี่ประกันหมดแล้วครับ
ครับครับให้ได้มานมานพ่อให้ได้ปล่อยเร็วครับครับครับ
ครับครับครับกับอีกเบิ้งอยู่คอยซื้อมาก็ได้
ครับครับ
เอาว่า
ห้อยตาลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เอาหัวมาหัวงามมาหลายตัวเนาะ
ครับผม
เอ้านำเสนอตัวใดก่อนครับห้อยเอานางแดงนี่เตี่ยหรือว่าผู้
ลูกผู ครับ ครับหัวผูครับ
หัวผู้อายุเขาครับ
อายุปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า บักลานี่เปิดเท่าไหร่ห้อย
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
ครับ
เอาราคาพอฟังด้วยเนาะ
ครับขาวก็สองหมื่นแปด
อืม ไอไอไอเท้าตัวนี้ก็สองหมื่นแปด
ครับผม
อ๋ออายุก็สูสีกันมั้ง
ครับบางนี่แกกว่าอายุดีกว่า
อ๋อพี่น้องเพื่อเอาไปขุนเนาะเอาไปเลี้ยงไว้
ครับครับ ครับครับ
อืม ครับสองหมื่นแปดอะตัวต่อไปห้อย
แม่นี่
แม่นี่มากับลูกเขา
ครับ
ลูกเขานอนอยู่นี่ใช่ป่ะครับ
ครับลูกน้องตัวนี้นะครับ
ลูกกับลูกบ้านบ้าน
ครับ แม่นี่ขายแล้วแหละ
อ๋อนี่เขาเอาแล้วเหลือแต่ลูก
ขายขายทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อ๋ออ๋อถ่ายไปเท่าไหร่ห้อยคมนะ
สามสิบแปดสามสิบแปด
สามหมื่นแปดพันนะนะ
ครับผม
อุ้ยราคาพอฟังเนาะ
ครับผม
เอาหนังนวลหนังขาว
นางขาวห้าหมื่นสี่
ลูกเขานี่ตัวเมีย
เจ้าผู้ครับ
อ๋อลูกผู้
ครับ
ท้องเขาว่างอยู่นะห้อยเนาะ
ครับห้าอยู่วางอยู่
อืมห้อยรับประกันเนาะ
ครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อห้อยตาล
ศูนย์หกสี่
ครับ
หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดสาม
ครับ ห้อยตาลนะครับเด้อ
ครับผม
จากไอ้พักดีชุมพล
พักดีชุมพลครับ
ครับไอ้เดี๋ยวปล่อยเร็วครับ
ครับผม
แม่ห้อยสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
อันนี้เป็นโคมหรือว่าเป็น
เป็นโคมจ้าเป็นโคมจ้า
อ๋อเป็นโคมเนาะแม่แดงแต่ว่าลูกเขาลูกขาว
จ้าบามัน
อืมว่ามั่น ลูกเขาได้เดือนแล้วนะแม่
ลูกเขาอะ
ครับ
อาปฏิบ่แม่นสี่เดือนแล้วบ่หึ
โอ้ที่เดือนลูกขู่นะครับเนาะ
จ้าคือว่ามันลูกถูก
ครับอาที่มาคุยเรื่องแม่เขา
จ้า
แม่เขาท้องตอนนี้ก็ท้องทั้งใดครับ
อ่าทับอืมทับไว้มีใบทับค่ะ
อ๋อมีใบมีหลอด
จ้ามีหลอดทับหลอดไปแล้วเดือนกว่าจ้า
แม่ได้วัดความสูงเขามาบ่
บ่จ้าบ่ได้วัดจ้ะ
กะด้วยสายตานี่ประมาณร้อยสี่สิบได้อยู่เนาะ
แมนแมนจ้ะ
คมนี่ว่าไว้เท่าใดแม่
ประมาณนี้แหละ หกหมื่นจ้ะ
หกหมื่นสองตัวเนี่ยนะ
จ้ะ แมนแต่แม่ทับไปแล้ว
อืม แม่ทับแล้ว
เดือนกว่าแล้วค่ะ
เอาพ่อเท่าไหร่ทับให้เขา
อ่าอีหยังล่ะซี่
ที่ไว้
ซี่ไว้เอ่ออีหยังแปดอีหยังล่ะ
แต่ว่าแม่มีใบมีหลอด อ๋อมีใบอยู่อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่เอาเอาใบทับมาเบิ่งดูเอาใบทับมาช่อเบิ่ง
อ๋อมีใบมีหลอด
อืมจ้ะนี่ลูกในท้อง
อ่า
อันนี้คือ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 อันนี่อันทับนี่
บามั่น
วันที่สิบวันที่สิบ
ว่า เดือนสาม
วันที่สิบเดือนสาม
ครับ
หกห้านี่แหละจ้ะนี่
ได้ได้เดือนหนึ่งแล้ว
จ้ะ
อ่าอ่าเล็ดบู
จ้ะ
ครับแม่มีใบมีหลอด
นี่หลอด
ครับแม่ไม่เป็นหลอดนะครับเด้อแม่รับประกันนะครับเนาะ
จ้ะ
ขาทุกขาถอน
บ่มีตำหนิค่ะ
ครับครับ
รับคืนถ้ามีตำหนิรับคืน
ขอเบอร์ติดต่อคุณแม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองสี่สาม
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ไม่ห้อยอย่างครับ
ห้อยเสถียรค่ะ
จาก
ว่าลูกแรกจากอำเภอเนินสง่าบ้านหนองดินดำ
เซินสง่า อ๋อครับครับของเรางามนะครับ เด้อ
จ้าบ้านน้องแปดกะหากจ้ะ
พี่น้องค่อยสนใจค่อยโทรหาเรา อยู่บ้านก็มีอีก
จ้า มีอยู่ค่ะ
อ่าอ่าถ้าอยากเบิ่งทั้งบ้านก็ให้เราส่งรูปให้เบิ่งนะครับ เด้ออยู่บ้านแล้วก็มีอีก
จ้าจ้า
ให้หมานเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้า
ครับครับ งัวบักขาวนี่ลูกแรกเด้อครับเด้อลูกสองในท้องเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับ ลูกสองในท้องครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราด่วนครับผม งามของเราครับพ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เอางอมาคมหนึ่ง
เอามาคุ้มหนึงอะ
เป็นสายหูนะครับเนาะ
ครับสายหู
สายหู
อ่า
ลูกเขานี่
ลูกเขานี่
อีลา
ทับวีโก้
ครับอีโก้ใบหลอดยังมีอยู่บ่ครับ
ใบหลอดมันว่าน้ำพัดหนีท่านเจ้าของเก่าอะ
เอ เออ
อ่า
ที่นี่ความสูงเขาได้เลยครับ แม่เขาเนี่ย
ความสูงอะ มันจะบ่มันร้อยสี่สิบคนเด้อ
ได้เกินอยู่หรอครับ
ครับ
เกินอยู่
อ่า
ได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
ลูกมันสิได้สามตัวตัวสี่เนี่ยเหรอ
อืมว่าไว้เท่าไหร่ครับครบนะ
ว่าไว้หกสิบห้า
หกสิบห้าราคาว่า
ครับ ราคาว่า
ยังต่อรองได้อีก
ยังต่อรองได้อีกอยู่
อืมพ่อรับประกันทุกจุดนะ
รับประกันทุกจุด
ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
อ้าว
เบอร์โทรศัพท์พ่อ
จังไรมันจะได้แยกลูกเหรอเขาเฝ้าเอาลูกที่เนี่ย
อ๋ออ๋อเพิ่นมาขอต่อลูกก็เตี่ย
เออขอต่อลูกเหรอ
เพิ่นเดียวแต่ลูก
ก็เดี๋ยวแต่ลูก
เอาที่นี่เพิ่นเดียวแต่แม่พ่อเปิดเท่าไหร่แม่
แม่มันน่ะ
เออ
แม่มันอยากได้ อยากได้หาหมื่น
เออหาหมื่นเพราะว่าลูกนี่เพิ่นมาขอแล้ว
อ่า เพิ่นมาขอแล้ว
แม่นี่จะเอาหาหมื่น
ครับ
พ่อห้อยอย่างครับ
พ่อป่อง
มาจากใส่พ่อ
อยู่หนองบัวขาวนี่แหละ
แต่ละเบอร์โทรศัพท์อะ
เปิดโทรศัพท์อะ
มีป่ะ เออค้นหาก่อน
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
สามสามสี่
ครับ
ห้าหนึ่งสามเจ็ด
ให้ได้ปล่อยเลยเด้อพ่อเด้อให้มันหมานครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งหน้าเขาก่อน
เออเบิ่งดูพุ่นล่ะ
ลูกลูกนี่เพิ่นมาขอแล้วเนาะ
ขึ้นมาขอแล้ว
ครับ สายหูเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็หูยาวแท้แดงดีของเราได้อเหรอครับนะ
อืม
ถ้าไม่ได้ไปไปเซ็ตไปถูนี่ที่
ครับ
งามเนาะพ่อเนาะ
ครับเอาหัวอาหารมาใส่จากหน้อย
โอ้งามงาม
เหลี่ยมงงงๆล่ะ
เอา ให้ได้ปล่อยเร็วเด้อพ่อเด้อให้มันหมานครับ
คร บครับ ครับ
ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอางอมาคมเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกนี่ลูกผู้
ลูกผู้
ลูกผู้ลูกผู้ได้อีกเดือนครับ
โอมจากเดือนบนนั้น
อืม
ประมาณ
ประมาณเนี้เนาะครับ
ฮะ
อืม
เดือนบ่บ่เกินสามเดือนตั้งเป็นว่าน่ะ
ครับ เออ ว่าไว้จะไหนครับครบนะห้อย
ว่าสี่สิบแปดครับ
ที่เปลี่ยนราคาว่า
ราคาว่าเออราคาขายก็มีอยู่
ราคาเปิดเนาะ กะกะ กะต่อรองอีกได้เยอะ
ครับครับ
ครับผมอืมเราเปิดไว้สี่สิบแปดได้ครับ เด้อห้องตัวนี้ว่างอยู่เนาะห้อยเนาะท้องแม่เขาอะ
ว่างว่าง
ว่างนะครับ ห้อยมาจากใส่บ่นะครับ ห้อยมาจากใส่ครับ
มาจากจตุรัสครับ
โอ้ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับห้อยเบอร์โทรศัพท์อะเบอร์โทรศัพท์เจ้าอะ
มาจาก ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หกสองสาม
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์ห้า
ห้อยอย่างครับ
หอยเชียนครับ
ห้อยเขียนพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวไปไว้ในคอกเนาะ
ครับ
เอาไปไว้เลี้ยงเอาไปขุนก็โทรหาเราเด้อครับ เด้อราคาถูกๆน้อยเนาะ
ครับครับผม
เอามันมันๆครับผมลูกนี่เป็นลูกผูเลยครับเด้อลูกผูครับ
ลูกปูลูกแรก
กับลูกแรก
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ